วันนี้วันที่ 3 สิงหา 67 ครับ ก็ เสริมทุเรียน อันนี้คือของเดิม ของเดิมมันจะมีแนวอยู่แล้ว มีแนวอยู่แล้ว ก็เลยเห็นว่ามันว่างอีก ก็เลยไปหา มาเสริมครับ ก็จะปลูกแบบ อย่างนี้เลย นี่ ก็จะขุดดินมา ปูนโคน นี้เลย อันนี้ก็ซื้อมาหลาย50ต้นคละคละกันครับตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นกบสุวรรณ กบสุวรรณ นี่ครับ รกมาก เพิ่งมา ตัดหญ้าเพิ่งมาบำรุง ปลูกแบบนี้เลย ของเดิมนี่ก็เริ่ม อันนี้ก็4 ปี แต่ว่ามันไม่ค่อยได้บำรุงน้ำไม่พอ เพิ่งมาเจาะน้ำใหม่ นะครับ หลังจาก ปลูกแล้วก็ จะประมาณนี้ นะครับ เอาแบบเสมอเลย ตัวนี้ ต้นนี้เป็นแดงอินโด ใช่แดงอินโด อันนี้ก็มีพี่เลี้ยงอันนี้ก็ กล้วยหอมทอง ครับ พี่เลี้ยงเยอะมากเลย ตอนนี้เชื้อรา เพิ่งมาอัดปุ๋ย ตอนนี้ก็จะดู อันนี้ก็พืชพี่เลี้ยงครับ ไม่รู้ใครเลี้ยงใครแต่ตอนนี้ ที่ไปซื้อมาใหม่ก็มีพวงมณี กบสุวรรณ หนามดำ เอามาคละๆกันครับ อย่างนี้เลยคุม ช่วงนี้กำลังดูแลกันหน่อย เพราะโดนเชื้อราลงครับ ก็ต้นไหนที่โตแล้วก็กะว่าจะทดลองเอาลูกดู รอบที่จะถึงก็คือปีหน้า โอเค